ป๊าดที่โทคุณแม่ถ้าเกิดคัดแล้วพ่อโลบ่ครับนี่
พ่อค่ะมันเป็นจังซี่พ่อ
อือหือ
ถ้าเป็นจังซี่พ่อค่ะ
พวกนี้พร้อมที่จะเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์หรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะเลี้ยงไปอีก10 มื้อก่อนค่ะ
อีก10 มื้อโอ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยอะ
มันน่ารักค่ะ
ผมว่านิ้วโป้งผมใหญ่นะเจ้าด้วงนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกดูนะครับ นี่โอ้โห
Run.
สวัสดีครับสวัสดี FC ยูตุ้มสายเราะทุกๆคนเลยนะครับผมและขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมวันนี้ครับผมจะมาเลาะที่ฟาร์มด้วงมะพร้าวของคุณแม่สุมาลีนะครับที่บ้านสาคูนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะทุกคนไปเราไปทำความรู้จักกับคุณแม่และไปดูด้วงสาคูกันทุกคน Let's go ไปกันเลย คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผมเบิ่งคุณแม่จากใน YouTube ไหมครับผมติดตามคุณแม่จากใน YouTube กันเลย อยากมาเบิ่งอัน
อันที่ว่าโทรมาเมื่อวานนี่บ่
แมนครับที่โทรมาหาคุณแม่นะครับผม
อยากมาดูของจริง
แมนครับอยากมาเบิ่ง
ดูมาหลายแล้วบ่
ด้วงสาคูตัวเป็นๆไหมผมบ่เคยเห็นจักเทื่อไหมคุณแม่
เออตั้งแต่ได้กิน
อันขออนุญาตถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยครับนี่เด้อ
ได้
ผมมาจากกาฬสินธุ์พุ่นละโอ้ลงทุนมาหาคุณแม่ไกลขนาดมื้อนี้
ลงทุนหลายสิ
ครับ นี่แหละครับผม ฟาร์มด้วงสาคูของคุณแม่สุมาลีเนาะป้าโตเห็นเพิ่นแต่อยู่ใน YouTube มื้อนี้มาหอดฟาร์มเลยมื้อนี้ คุณแม่พาผม ไปเบิ่งตัวด้วงนะครับผม
เอาซุ่มนี้ค่ะ
เบิ่ง ป้าโต นี่นะด้วงสาคูตัวเป็นๆเลย ด้วงมะพร้าว
อันนี้
คุณแม่นี่อายุจักเดือนแล้วครับนี่
ยังบ่ถึงเดือนค่ะ
ยังบ่ถึงเดือนมาครับ
วันที่15ยังสิถึงเดือนค่ะ
วันที่15จึงจะถึงเดือน
ค่ะ
อายุ
อันนี้เดือนหนึงค่ะนี่
อันนี้เดือนหนึงเนาะครับ
ค่ะ
ป๊าดมาตัวอ้วนแท้
นี่ค่ะ
ป๊าดตัว อันนี้คือพร้อมเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเปล่าครับคุณแม่
แม่นค่ะพร้อมแล้วเดือนหนึงแล้วค่ะเลี้ยงอีก10 มื้อก็ได้10 มื้อหรือ15 มื้อก็ได้ค่ะ
คุณแม่ผมถามแน่อัน อาหารมันนี่ผสมอิหยังเนี่ยครับนี่
อาหารนี่มีใส่อยู่สี่อย่างค่ะก็คือกากมัน
กากมัน
หัวอาหาร3 ขีด
ครับ
กากมะพร้าวยุบมือหนึ่งค่ะ แล้วก็ EM กากน้ำตาล
อ๋อ EM กากน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
คุณแม่เขาใส่เป็นน้ำตาล เป็นกากน้ำตาลที่เขาจะเอาขายน้ำทองตลาดโดยตรงเลยได้ป่ะครับ
ก็สิได้คือกันนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ผสมอิหยังนะครับนี่
ผสม EM กับกากน้ำตาลค่ะ กับน้ำเท่านี้ค่ะ
ครับ คุณแม่เพิ่นมีน้ำ EM ผสมน้ำเนาะ
อันนี้จะเป็น ลูกผสม
ลูกผสมยังไงครับ
หัวบากกับ
จังซี่ก็มีเนาะผมก็เพิ่งเคยได้ยินอยู่แหละ
อันนี้เป็นลูก
โอ้อันนี้ตัวอวบขนาดเลย สุดยอดเลย
มื้ออื่นยังสิถึงเดือนค่ะ
มื้ออื่นยังสิครบเดือนนั่นมาครับ
ค่ะ
ป๊าดที่โทคุณแม่ถ้าเกิดคัดแล้วพ่อโลบ่ครับนี่
พ่อค่ะมันเป็นจังซี่พ่อ
อือหือ
ถ้าเป็นจังซี่พ่อค่ะ
ครับมันใหญ่ครับใหญ่แน่แท้ เบิ่งนี่โป้ผมเด้อ เกือบซ้ำนี่โป้อันนี้บ่กล้าจับเด้อครับเพราะว่าอาหารมันมีกิน
อาหารมันอยากนั่นจักหน่อย
พวกนี้พร้อมที่สิเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์หรือยังครับนี่
ยังค่ะเลี้ยงไปอีก10 มื้อก่อนค่ะ
อีก10มื้อจังพร้อมที่จะเอาลงเป็นเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะคืออยู่นี่เฮาเฮ็ดพ่อพันธุ์ตัวพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ค่ะ
ผมถามเลยครับทั้งหมดนี่จักกะละมังคุณแม่
โอ้ตั้งแต่กี้นับนี่มันก็เกือบ3,000ค่ะ บัดนี้
<laughs> 3,000กะละมัง
เอาออกแล้วเบิ่งที่ว่างหมด ทั้งฟาร์มมันก็จะเป็น4,000 4,000กว่าๆน่ะ
ครับ ปลา3,000เกือบ4,000กะละมังปาดโธ่ สมชื่อ ฟาร์มคุณแม่สุมาลีอีหลีครับสุดยอด อ่ะขอเบิ่งพ่อแม่พันธุ์หน่อยครับมันเป็นยังไง มันเข้าฟักเนาะ
ค่ะนี่
เป็นจังซี่นี่เอง
พอมันได้25 มื้อเขาก็เก็บไปใส่กะละมังไว้คือเพิ่น
มันสิหมุนออกมาเองเล่นเนาะครับนี่
ค่ะมันสิหมุนออกมาเองเก็บไปไว้คือจังมันเพิ่นเก็บอยู่นี่
ครับอ๋อคุณพี่เพิ่นก็ทำหน้าที่แยกเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทายเบิ่งว่าเพิ่นส่งหลายปานใดแต่ละมื้อ ส่งออกทุกมื้อเลยป่ะครับนี่
กะถ้ามีพ่อแม่พันธุ์ก็ได้ส่ง
<laughs> อันนี้บ่แม่นดวงนะครับนี่ฮานนั่นนี่
อยากได้อ่านมาเสื้อเด้อ
ขออนุญาตทายเด้อครับนี่ อันนี้คัดเอาออกเองเลยป่ะครับหรือว่ามันเฮาต้องเลือกเบิ่งว่ามันสิหมุนออกมาบ่ครับ
มันหมุนออกมา
มันหมุนออกมา
อ๋อแต่ว่าเฮาบ่ต้องไปดึงมันออกกันบ่ครับ
บ่ค่ะบ่มันออกเองค่ะ ใช่เอาผู้เก็บนั่นแน่นั่นน่ะ
ที่โท
แม่
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
เบิ่งเด้อพุ่นน่ะผมนึกว่าแมงกอกมาทั้งบ้านผมมีแต่แมงกอกแหม
อยู่อำเภอใดค่ะ
อำเภอสามชัยครับผมกาฬสินธุ์ครับทั้งบ้านผมบัดมีแมงกอกที่เป็นนั่นเขาเรียกว่าเป็นศัตรูพืชของอ้อยนะแหม
แล้ว
แต่เด้เนาะ
ป้าดติเดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยครับ
มาถึงเดือน ตัวใหญ่บ่ฮะ
จักโตครับอยู่ในนี่
ยมนากับของเกียบไต้สมัย
อื้อหือ ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
เขาโอนเงินเขาโอนเงินแม่มาแล้ว
200
200 ตัว
แม่
ป้าดติโท
ประมาณ200
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลี้ยงด้วงมะพร้าวกันทุกคน
ข้าวฝักค่ะข้าวฝัก
วิธีเขาฟักป่ะครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นมะพร้าวเปลือกผงคือเขาบ่ต้องแช่น้ำค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นบัก เปลือกมะพร้าวแห้งนี่คือเฮาแช่น้ำค่ะ
อืม
แล้วเฮาก็ สับกลางแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงค่ะจังซี่ค่ะ
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงเขาข้างล่างบ่มีหยังค่ะ
ข้างล่างมันมีอย่างนั้นหรอคุณแม่
ค่ะบ่ต้องใส่อาหาร
บ่ต้องใส่อาหารก็แค่บักพร้าวอย่างเดียว
ก็แค่มะพร้าวอย่างเดียวค่ะ
เอ๊ะคุณแม่ผมรบกวนถามหน่อยถ้าเกิดมันบ่มีอาหารแล้วมันบ่ตายบ่คุณแม่
บ่ตายค่ะ
บ่ตาย
ก็คือเขาสิจับกินนั่นเปลือกมะพร้าวนี่ล่ะ
อ๋อเขากัดกินเป็นอาหารเลยเนาะครับนี่
แม่นค่ะ คือเขาอยู่นำต้นพร้าวเขาก็กินแต่
ป๊าดโธ่
บักพร้าวแหละกินแต่
อืมมีหน้าเนาะคันว่าแมงชนิดนี้คันได้ไปขึ้นต้นมะพร้าวนี่ตายหมดเลยเขาว่าแม่นความเขาว่าอีหลี
บัดนี้ก็ปล่อยลงเฮาเก็บจากตัวนั้นมาปล่อยลง150ตัวค่ะกะละมังหนึ่ง
ครับ
ใส่150ตัวพอมันไต่ลงไปข้างล่างแล้วเฮาก็เอาขี้ที่เฮาเก็บออกหั่นล่ะ
อืมครับ
มาโปกหน้าค่ะ
ครับผม
ถ้าโปกหน้าแล้วแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ
อืม
มันก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้ วันที่26ได้จักมื้อ วันที่24มันก็เข้าฟักแล้วค่ะนี่ เข้าแล้ว กำลังเริ่มเข้า
ครับอันนี้กำลังเริ่มเข้าฟักนะครับนี่เริ่มเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนอ๋อเขาสิเฮ็ดเป็นรังของเขาเลยเนาะ
ค่ะ เขาจะเฮ็ดเป็นคือฟักหลอกเขานี่ล่ะนี่
อืม
คือฟักหลอกอันหมอนน่ะ
อุ้ยหอยเขากัดกินนะป๊าดที่โธ่
แล้วกัด
โอ้แม่นความเขาว่าอีหลี
ก็ได้ถ้ามันอายุได้25มื้อเฮาก็เก็บออกมาไว้แบบนี้
อืมครับ
รอให้เขาออกโตบัดนี้
อืมนี่ครับ
รอให้เขาออกโตสิเก็บมาไว้แบบนี้ค่ะ
นี่ รอให้เขาออกมาจากฟักอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็พร้อมจะส่งจำหน่ายได้เลย
พร้อมจะ ส่งขาย
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่ง ทีมงานของคุณแม่ดีกว่า เพิ่นกำลัง คัดแยก พ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
อันนี้แยกตัวผู้ตัวเมียค่ะ
โอ้มันเบิ่งจั่งใดครับตัวผู้ตัวแม่นี่ฮึ
ก็ให้เบิ่ง สังเกตปลายงวงมันเนาะ
สังเกตปลายง่วงบ่ครับกล้องเข้าไปใกล้เลยนี่ซูมไปไกลเลย
ค่ะ เนี่ยก็สิเป็นยาวๆจังซี่
ครับ ครับผม
ลิลี่สิเป็นตัวแม่ตัวผู้มันสิมีขนอยู่ปลายงวงแล้วมันสังเกตว่าเนี่ยมันสิสั้นกว่ากันเนี่ย
ตัวแม่ง่วงสียาวนะครับตัวผู้สิมีขนอยู่ปลายง่วงนี่ถ่ายเห็นเบิ่งไกลๆเลยโอ้กล้องกับบ่โฟกัส
ค่ะ ค่ะค่ะนะนะ นะ
นี่โฟกัสแล้ว
นะประมาณนี้แหละค่ะต่างกันเนาะ
อ๋อถ้าสมมติว่าเห็นในธรรมชาติเนี่ยก็สามารถรู้ได้เลยว่าตัวใดตัวผู้ตัวแม่นะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวแม่ง่วงสียาวตัวผู้ง่วงสีสั้นแล้วก็มีหนวด
นี่เนี่ย
เป็นคัดจนเสี้ยนแล้วเนาะ
แม่น้อยแม่ เอา
นี่ก็คือ พร้อมที่จะส่งแล้วนะครับพวกนี้
ค่ะพร้อมส่งค่ะนี่ค่ะถ้าส่งก็คือยัดมะพร้าวแบบนี้ค่ะ ให้เขากินไปตามทางมันจะไม่ตาย
นี่ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะนี่คืออาหารของเขาค่ะ
ครับผม
อาหาร
นี่แหละค่ะด้วงสดใหม่ทุกวันมาแม่นว่ามือสองมือสามไปเห็นเก็บอยู่ค่ะนี่แหละเก็บคัดทรงแบบนี้แหละค่ะ
ครับผมสดใหม่ทุกวันเนาะ
ค่ะสดใหม่ทุกวัน
เดี๋ยวเรามาดูด้วงที่พร้อมที่จะเอาไปทำกับข้าวนะครับผมหรือว่าเอาไปทำพวกเมนูกับแกล้มต่างๆกันเนาะแบบสดๆเลย โอ้โห นี่คือด้วงที่พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับแบบเอาไปทำกับข้าวหรือว่าเอาไปนึ่งเอาไปทอดหรือว่าเอาไปทำ
ทำได้ทุกเมนูค่ะ
หลาย เมนูนะครับผมหลายเมนูนะคุณแม่เนาะ
ค่ะเฮ็ดได้ทุกเมนูคิดว่าเอาเฮาอยากกินเมนูใดก็คือได้หมดค่ะ
ตัวอวบมากตัวเท่านิ้วโป้งนี่
ให้ข่อยมาหยัง
โอ้ย ดูครับ โอ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยอะ
มันน่ารักค่ะ
เดี๋ยวให้ดูหนึ่งตัวว่าขนาดเท่าไหร่ นี่ครับผมว่านิ้วโป้งผมใหญ่นะเจ้าด้วงนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกดูนะครับ นี่โอ้โห ใหญ่มาก
แค่พันเจ้าของก็บ่ให้ลงั
เอาละคร บของเราด้วง1 กิโลคุณแม่ก็จัดให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวให้เบิ้ง นี่1 กิโล
กิโลค่ะ
นี่1 กิโลนะครับเนี่ยป๊าด
250 บาทค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปฝากให้เพื่อนผม นี่แหละครับด้วง1 กิโล ได้เยอะคุ้ม สมกับที่ดันด้นมาหาคุณแม่หอดกันนวลอยู่ <laughs> ทุกคนครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอคุณแม่บอกว่าส่งออกนอกประเทศด้วย
ค่ะมีเท่าไหร่กับพ่อขายค่ะสนใจก็เลี้ยงเลยค่ะ
สุดยอด ครับ
มีเท่าไหร่กับพ่อขายตอนนี้
คุณแม่ส่งออกประเทศใดนะครับนี่
ไปเขมรค่ะ
เขมร
ค่ะ กัมพูชา
ครับผม เอาละครับมาถึงฟาร์มทั้งทีเนาะ กับตัวเปล่าได้ยังไงวันนี้เตรียมกะละมังกับชุดเลี้ยงมาด้วย นี่ตั้งใจว่าจะเอาด้วงไปเลี้ยงด้วย เดี๋ยวดูเตรียมมา นี่ เอาละครับเรามาดูคุณแม่สุมาลีเอาด้วงลงไปในกะละมังที่เราเตรียมมานะทุกคน ไปดูกันไปดูกัน ชู
อันนี้ประมาณ2 โลค่ะ
2 โลนะครับผม กากมันตัวนี้คุณแม่ผมถามหน่อยเขาซื้อได้ที่ไหนได้บ้างครับ
ตามโรงแป้งไหมค่ะ
อืม
ตามโรงแป้งโรงแป้งมันสิมีทุกอำเภออยู่ค่ะ
อื ม
ถ้าอยู่กาฬสินธุ์นี่ก็สิมีอยู่ พวกสารคามนี่อยู่กุดสูงค่ะ
ครับ บอกเขาว่าเป็น
กากล่างค่ะ
กากล้างนะครับผม
เปลือกล้าง
กากมันล้าง เพราะว่าต้องเอามาให้อาหารด้วงนี่เราต้อง มันต้องเป็นมันที่แห้งเนาะ เป็นมันที่แห้งแล้วก็ล้าง
อันนี้เขาล้างมาอย่าง
เขาล้างมาอย่างดี หลังจากที่ใส่กากมันล้างเสร็จก็ตามด้วย
เปลือกมะพร้าวค่ะ
เปลือกมะพร้าว
ยุบมือหนึ่งค่ะ
นี่
ถึงงานหลาย
แสดงเอาไล่หนูเลยได้ไหม
ใครที่สนใจเลี้ยงก็ดูจากคลิปนี้ได้นะครับผม
ยุบมือหนึ่ง อยู่คนละหม่องเนาะอันนี้3 ขีดค่ะ
3 ขีดนี่คืออะไรอย่างครับคุณแม่
หัวอาหารค่ะ
หัวอาหารนะครับเนาะ
หัวอาหารโคขุน
ใช้เป็นอาหารของโคขุนนะครับ
2 ขันค่ะ
2 ขัน กากน้ำตาลเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่เรียนกากน้ำตาลค่ะ
ครับผม
เรียนกากน้ำตาลผสมน้ำค่ะ
คุณแม่ผมรบกวนทำนะ EM กากน้ำตาลผสมน้ำนี่มันซอยอย่างครับ
ช่วยดับกลิ่นค่ะ
อันนี้คือความรู้ล้วนๆนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาในแนวสาระมากๆนะครับที่ผ่านมาอาจจะไม่มีสาระต้องกราบขออภัยนะครับแต่วันนี้มีสาระแน่นอน ผมพูดได้เลยจริงๆคุณแม่ยังหัวเราะนะ <laughs> ที่ผ่านมาผมเฮ็ดคลิปบ่ค่อยมีสาระปานใดแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าของมาในแนวสาระมากเลย ครับผม
ต้องเฮ็ดหากินแล้วจังอิ่มพอ กินไปน้ำอิ่มไปน้ำ
นี่ละคันผมเฮ็ดบ่เป็นผมก็สิเบิ่งในคลิปนี่ละ
ค่ะไปให้ทุกที่
เบิ่งคุณแม่สอน วิธีการผสมอาหารก่อนสิเอาด้วงลง
ค่ะอยู่ในคลิปหลานหลานนั่นนี่สอนตั้งแต่ลงกะละมัง
ครับ
วิธีเติมอาหารวิธีเข้าฝักนี่เลยค่ะ
ครับ นั่นละผมก็เบิ่งคลิปเพิ่นนั่นละครับมา จังรู้จักคุณแม่สุมาลี คันบ่มาฮอดฟาร์มนี่ผมคือสิบ่ได้เลี้ยงแหละคือเบิ่งทรง
เลี้ยงโลดราคาดีขายได้บ่พอขายค่ะ
ครับ
ขนาดหลายๆนี่2,000นี่บ่พอขายเลย
ผมคิดว่าผมสิเลี้ยงไว้กินก่อนนะครับคุณแม่บ่ได้คิดไปไกลว่าสิขายหรือว่าสิหยังนะครับแต่ว่าทางบ้านบ่ค่อยมีไหมครับผม
นี่ล่ะผู้สิได้ขายว่าซั่น้
โอ ยสาธุนะแม่เนาะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมา เลี้ยงไปเลี้ยงมามีผู้มาซื้อมันได้บัดนี้
ครับ เบิ่งจากฟาร์มคุณแม่แล้วครับก็เชื่ออยู่แล้วครับผม เบิ่งแต่มันที่อ้ายเพิ่นตักนะพุ่นน่ะโอ้ถั่วมือละกระบะวะนี่แหม
บ่ท่านลูกค้ามาแล้วว่าลูกค้ามาเต็มเลยผมจะได้กินข้าวเที่ยงว่าถ้าข้าวเช้าว่า
พุ่นน่ะ โอ้ยจังใดก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สุมาลีกับอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อครับผมมื้อนี้
ครับผมขอบคุณครับ
อย่าว่ามารบกวนเถาะมื้อนี้
ค่ะ
ครับผม
บ่ได้ว่ามารบกวนเลย
มาได้ครับ
โทรมาหาคุณแม่ว่าผมสิถ่าย YouTube นำเด้ซั่นดอกโอ้ยคุณ
ดีสอนทุกขั้นตอน
ดีมากมากค่ะ
ครับผม
มีอาชีพนี่ล่ะรู้ว่า ดีกว่าทุกอาชีพที่เฮ็ดมาอยู่ค่ะ
ครับผมนี่ฟังจากคุณแม่สุมาลีผู้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จกับการเลี้ยงด้วงสาคูเนาะครับเนาะ
เฮ็ดไปยัดพ่อ
ฟังเอาเด้อครับเด้อมันบ่แม่นขายฝันเด้นี่ผมว่าบ่แม่นการขายฝันเด้
ขายดวงคักๆนี่เลย
ผมเดินทางมา80กว่ากิโลเกือบ100กิโลพู้นเด้นี่เพื่อมาเบิ่งฟาร์มของคุณแม่สุมาลีจังได้มาเห็นกับตา เดี๋ยวสิหาว่าอยู่ตุ่มสายรอขี้ตัวอีกแล้ว บอกเลยว่าคลิปนี้มีสาระล้วนๆครับผม
บ่ต้องท้อครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆการตลาดเฮาก็ถ้าบ่ทันได้ตลาดบ่ทันได้กว้างจังซี่เฮาก็พยายามหาครับหรือว่าเฮาก็โพสต์ขายไปก่อนครับ
แม่นครับ แม่น อืม
ถ้าเฮาเฮ็ดไปบ่ทันได้ พ่อขายพ่อหยังเฮาสิเฮาก็ขยายไปเรื่อยครับเฮ็ดให้มันขึ้นมาเกิดให้มันได้หลายๆก่อนครับถ้ามันได้หลายมีแต่คนเข้าหาเฮาล่ะครับ
นี่คือ
ครับผม
ความรู้ดีๆจาก
เฮ็ดไปสิไปขายไสเนาะสิไปขายไสบ่ต้องย้านครับเดี๋ยวนี้
ฟาร์มคุณแม่สุมาลีนะครับ แม่นครับส่วนมากสิมีคำถามนี่ขึ้นมาก่อนตัวครับผม เฮ็ดแล้วสิไปขายไสนี่แหม
ครับ
ขนาดยังบ่เฮ็ดก็ยังถามเจ้าของว่าสิขายไส
<laughs>
ผมก็งงอยู่
เป็นอาชีพที่ว่า
แม่นครับ
มันอยู่ได้ครับผมว่ามันอยู่ได้ครับอาชีพ มันสิล้นตลาดบ่ผมก็ว่ามันเดี๋ยวนี้มันตลาดมันก็ส่งออกนอกได้ครับมันก็ไปได้เรื่อยๆครับผม
ครับ
อันนี้คือให้อาหารพ่อแม่พันธุ์
ไปเบิ่งคุณแม่ต่อ
อาหารพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
โอ้ใส่แตงโมพร้อมโอ้ยคือน่ารักแต่คุณแม่ <laughs> แตงโมนี่ซอยอิหยังครับนี่
แตงโมให้พ่อแม่พันธุ์มันกินช่วงมันสิผสมพันธุ์กันครับ ผลไม้ที่มีรสหวาน
เอาพี่เอิ้นสิให้ไปหยัง
ครับ
ให้ผู้ใด
เอาละอย่างน้อยมื้อนี้ผมก็ได้ความรู้ล้วนๆแล้ววะมามื้อนี้ โอ้ยเบิ่งเพิ่นพุ่นน่ะแป๊บเดียวเพิ่นตักซ้อนขึ้นซ้อนขึ้น
อันฝานี่มันบ่มีครับเจาะฝายังบ่ทันได้ทันก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดคือฝานี่แล้วเฮาสิบ่แนะนำให้ใช้นะครับฝาตะแกรง
เป็นยังครับผม
มันบ่ค่อยออกตัวครับมันอาหารมันแห้งแล้วมันก็สิบ่
มันอาหารแห้ง
อ๋อ
ค่อยออกตัวครับ
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์เด้อค่ะ
เบิ่งพ่อแม่พันธุ์ครับบัดนี้นี่ละฉากสำคัญเลย
อย่างละ 5 คู่ค่ะ อย่างละ5คู่อันนี้คือตัวเมียค่ะข้างนี้ตัวเมียข้างนี้ตัวผู้ค่ะ
อย่างละ5 คู่นะครับ อันนี้คุณแม่แยกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใส่ลงไป 10 วันเอาออกมาทำใหม่ได้ค่ะ
ใส่ลงไป 10 วันเอาออกมาทำใหม่นะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับนี่หรือว่ายัง
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออันนี้คือเรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่อ้าวเขาหมุนไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ
เรียบร้อย ค่ะแค่นี้แหละ ไปเรียบร้อยแล้ว
แป๊บเดียวหายไปเลย
จักน้อยเขาก็สิขึ้นมากินนี่เมิดบ่พอ2 มื้อกินเมิดเลย
โอเค
จ้ะ นี่แหละแล้วแล้วนี้
ครับผม นี่แหละครับ คือสูตรวิธีการเลี้ยงด้วงสาคูหรือว่าด้วงมะพร้าว ที่เรารู้จักกันในโลกโซเชียลผมบอกเลยว่ามาวันนี้ความรู้ล้วนๆนะครับผม
นี่ยังไง
ต้องขอขอบคุณคุณแม่สุมาลีแล้วก็
อันนั้น ตำบักหุ่งก็อันนั้นมาแล้วเนี่ย
ทุกๆคนที่อยู่ในฟาร์มนี้ด้วยครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำ YouTube ที่นี่นะผมบอกว่าสุดยอดจริงๆสุดยอดมากๆนะครับผม จังไดกับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุมาลีมากๆนะครับผมเด้อ
ค่ะ
คุณแม่ครับฝากถึง FC ที่อยากเลี้ยงด้วงสาคูนะครับผม
ค่ะ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งค่ะ
ถุงใหญ่มันอยู่พุ่นเดี๋ยวแยก
ฟาร์มแม่สุมาลีด้วงบักพร้าวอยู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากเลยครับผมขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับผมมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสู้ต่อไปครับเฮ็ดให้มันได้ครับจังใดมันก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วครับ
โอเค
บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่
ในการเลี้ยงด้วง
บอกเบอร์โทรได้เลยครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับคือ 087 947 8711 ครับหรือว่า Facebook น้องพาขวัญด้วงมะพร้าวครับผม
โอเค
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับคือความรู้ล้วนๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์และกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย